คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าประเทศที่ให้กำเนิดคำว่าเสรีภาพ ความเสมอภาค และพระดารอนภาพ ประเทศที่ล้มกษัตริย์ ล้มระบอบศักดินา และเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลนั้น แท้จริงแล้วถูกขับเคลื่อนด้วยอะไร อุดมการณ์อันสูงส่ง หรือหนี้ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงกันแน่ครับ ถ้าผมบอกคุณว่า ประวัติศาสตร์การเงินของฝรั่งเศสไม่ได้เริ่มต้นจากการปฏิวัติอันยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากสมุดบัญชีที่เต็มไปด้วยตัวเลขสีแดง และถ้าผมบอกคุณอีกว่าในปี สองพันยี่สิบหก ฝรั่งเศสกำลังยืนอยู่หน้าประตูบานเดิม ประตูที่เคยพาประเทศนี้เข้าสู่ความโกลาหลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณจะยังคิดว่าหนี้ภาครัฐเป็นแค่เรื่องไกลตัวอยู่ไหมครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณย้อนเวลา ไม่ใช่เพื่อชื่นชมความยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศส แต่เพื่อแกะรอยความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พรมประวัติศาสตร์การเงิน ความจริงที่อาจกำลังจะกลับมาทวงหนี้อีกครั้ง อย่างไม่มีใครหนีพ้นครับ หากเราย้อนกลับไปยังฝรั่งเศสก่อนศตวรรษที่ สิบแปด ประเทศนี้คือหนึ่งในมหาอำนาจของยุโรป มีประชากรมากที่สุด มีดินแดนอุดมสมบูรณ์ และมีกษัตริย์ที่ทรงอำนาจที่สุด แต่ภายใต้ความหรูหราของพระราชวังแวร์ซาย มีสิ่งหนึ่งที่กำลังกัดกินประเทศอย่างเงียบๆ นั่นคือระบบการคลังที่พังตั้งแต่โครงสร้างครับ รัฐฝรั่งเศสในยุคนั้นพึ่งพาการเก็บภาษีจากสามัญชนเป็นหลัก ขณะที่ชนชั้นขุนนางและศาสนจักรแทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลย รายจ่ายของรัฐกลับพุ่งสูงอย่างควบคุมไม่ได้ ทั้งจากสงคราม การอุปถัมภ์และชีวิตฟุ่มเฟือยของราชสำนัก ผลลัพธ์คืออะไรครับ หนี้สะสม ซ้อนหนี้ และการกู้เงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยของหนี้เก่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางการเงินครับ แต่มันคือระเบิดเวลาทางการเมือง เมื่อรัฐขาดเงิน สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การลดรายจ่าย แต่คือการรีดภาษีเพิ่มจากคนที่ไม่มีทางปฏิเสธครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจที่ค่อยๆ ก่อตัวเป็นความโกรธครับ ปี หนึ่งเจ็ดแปดเก้า มักถูกจดจำเป็นปีแห่งการปฏิวัติ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป มันคือปีที่ระบบการเงินฝรั่งเศสล้มละลายโดยพฤตินัย รัฐไม่สามารถชำระหนี้ได้ เครดิตของรัฐบาลพังทลาย และความเชื่อมั่นต่อสถาบันกษัตริย์ก็พังตามไปด้วย นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี นี่คือสัญญา และเมื่อรัฐผิดสัญญา ความชอบธรรมในการปกครองก็สลายไปพร้อมกัน การล้มบัลลังก์ไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์เพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากระบบการเงินที่ไม่เป็นธรรมและไม่ยั่งยืน และนี่คือบทเรียนแรกที่ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสพยายามจะบอกเรา หลังการปฏิวัติ หลายคนคิดว่าฝรั่งเศสได้เริ่มต้นใหม่ แต่ในความเป็นจริง ประเทศกลับเดินเข้าสู่วงจรเดิมอีกครั้ง รัฐบาลใหม่ต้องการเงิน ต้องฟื้นเศรษฐกิจ ต้องทำสงครามเพื่อปกป้องการปฏิวัติ ทางออกคืออะไรครับ การพิมพ์เงิน แอสไซเนนซึ่งเป็นเงินกระดาษที่อ้างอิงกับทรัพย์สินของรัฐ ถูกใช้เป็นเครื่องมือแก้ปัญหาระยะสั้น แต่ผลลัพธ์ระยะยาวคือเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้ ความเชื่อมั่นต่อเงินตราพังทลาย และประชาชนกลับเป็นผู้รับกรรมอีกครั้ง ประวัติศาสตร์กำลังบอกเราว่า ไม่ว่าระบอบไหน ถ้าการคลังไร้วินัย ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างกันเลยครับ ศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ฝรั่งเศสพยายามสร้างรัฐสมัยใหม่ สร้างระบบธนาคารกลาง สร้างรัฐสวัสดิการ ทุกอย่างดูเหมือนจะก้าวหน้า แต่เบื้องหลังความก้าวหน้านั้น คือการขยายบทบาทของรัฐอย่างไม่หยุดยั้ง รัฐให้มากขึ้น ใช้จ่ายมากขึ้น กู้มากขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสเลือกโมเดลรัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบ ซึ่งในช่วงแรกมันได้ผล เศรษฐกิจเติบโต รายได้ภาษีเพิ่ม หนี้ดูเหมือนจะจัดการได้ แต่ปัญหาของระบบนี้คือ มันตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่า เศรษฐกิจจะโตตลอดไป และเมื่อการเติบโตชะลอหนี้ก็เริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริง ขยับมาที่ยุคสหภาพยุโรป ฝรั่งเศสผูกชะตาการเงินของตัวเองเข้ากับเงินยูโร อัตราดอกเบี้ยต่ำ การกู้ยืมง่าย และแรงกดดันจากตลาดลดลง นี่คือช่วงเวลาที่หนี้สะสมได้เร็วที่สุด โดยแทบไม่รู้สึกเจ็บปวด จนกระทั่งโลกเปลี่ยน วิกฤตการเงิน โรคระบาด สงคราม เงินเฟ้อ และในปี สองพันยี่สิบหก ตัวเลขหนี้สาธารณะของฝรั่งเศส ได้พุ่งทะลุระดับที่น่ากังวลอย่างยิ่งครับ ดอกเบี้ยที่เคยต่ำ เริ่มเป็นภาระ งบประมาณรัฐถูกบีบจากทุกด้าน และรัฐบาลต้องเลือกระหว่างตัดสวัสดิการ หรือกู้เพิ่ม ตัวเลือกทั้งสอง ล้วนมีต้นทุนทางการเมืองมหาศาลครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ตัวเลขหนี้ แต่มันคือรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก รัฐใช้จ่ายเกินตัว เลื่อนปัญหาออกไป หวังว่ารัฐบาลชุดถัดไปจะเป็นคนแก้ นี่คือวงจรเดียวกับที่เคยพาฝรั่งเศสเข้าสู่การปฏิวัติ เพียงแต่ครั้งนี้ไม่มีพระราชวังที่บุก มีแต่ระบบการเงินโลกที่เชื่อมโยงกันทั้งระบบ ถ้าความเชื่อมั่นสั่นคลอน ผลกระทบจะไม่หยุดอยู่แค่ฝรั่งเศสครับ ประวัติศาสตร์การเงินฝรั่งเศสกำลังส่งคำเตือนที่ชัดเจนมาก นี่ไม่ใช่เรื่องเทคนิคครับ มันคือเรื่องของอำนาจ ความชอบธรรม และความไว้ใจ เมื่อรัฐใช้อนาคตเป็นหลักประกันของปัจจุบัน คนรุ่นต่อไปคือผู้ที่ต้องจ่ายราคา คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่ ฝรั่งเศสจะจัดการหนี้อย่างไร แต่คือคำถามว่า เราจะยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งหรือไม่ และบางทีคำถามนี้ไม่ได้เป็นของฝรั่งเศสประเทศเดียวครับ แต่มันกำลังถูกถามกับทั้งโลก รวมถึงเราด้วย เพราะในโลกการเงินไม่มีประเทศใดใหญ่เกินกว่ากฎของหนี้ และไม่มีประวัติศาสตร์ใดที่ถูกฝังได้ตลอดกาล วันนี้เราเลือกจะเรียนรู้ หรือเลือกจะจ่ายราคาในวันข้างหน้า คำตอบนั้นอยู่ในมือของพวกเราทุกคนครับ